วีเนียร์แบบไม่กอฟันมีจริงไหมคะคุณหมอ
มีจริงครับมีจริงโดยเฉพาะเคสที่เหมาะสมกับวีเนียร์ที่ไม่ต้องกรอฟันกรอน้อยมากๆเนี่ยคือเคสที่มีฟันค่อนข้างเล็กต้องการที่จะเติมหรือว่ามีฟันที่มีช่องว่างเราต้องการที่จะเติมอาจจะไม่จำเป็นที่ต้องกรอฟันหรือกรอน้อยมากๆเลย
คำถามข้อที่2นะคะวีเนียร์ควรทำกี่ซี่คะ
โดยปกติเนี่ยวีเนียร์ไม่มีตายตัวเนาะว่าจำเป็นต้องทำกี่ซี่สมมติว่าถ้ามีสีฟันหรือขนาดฟันผิดปกติแค่ซี่2ซี่เราอยากแก้เราก็ทำแค่ตรงนั้นก็ได้หรือว่าถ้าเราต้องการที่จะเปลี่ยนทั้งหมดต้องการที่จะให้ยิ้มสวยขึ้น 8-10 ซี่ก็อาจจะเป็นคำตอบที่ดีกว่า
คำถามข้อ3ค่ะทำวีเนียร์แล้วจะทำให้ฟันหนาขึ้นไหมคะ
จริงๆต้องย้อนกลับมาว่าเรื่องกรอฟันไม่กรอฟันเนี่ยจริงๆแล้ววีเนียร์เนี่ยทำได้ทั้งตั้งแต่ไม่หนาขึ้นแล้วก็หนาขึ้นได้อย่างคนที่มีฟันงุ้มฟันเล็กอาจจะเป็นต้องทำให้หนาขึ้นแต่ว่าถ้าคนที่มีฟันยื่นออกมาฟันใหญ่อยู่แล้วต้องการที่จะให้มันเล็กลงวีเนียร์ก็พอที่จะทำได้ขึ้นอยู่กับว่ากรอฟันชดเชยลงไปหรือเปล่า
คำถามข้อสุดท้ายค่ะคุณหมอคำถามที่สำคัญมากๆซึ่งชาวเน็ตอยากรู้มากๆเหมือนกันทำวีเนียร์แล้วเนี่ยค่ะจะได้คุณหมอเป็นแฟนไหมคะ
君の虜になってしまえばきっとこの夏は充実するのもっと。